สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ย้อนฟังคำเตือนหลวงปู่ศิลาปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำจะท่วมกรุงเทพผู้คนจะหลั่งไหลไปอยู่ที่เขาใหญ่ หลายคนคนก็คงจะรู้จักกับหลวงปู่ศิลาเป็นอย่างดี พระเกจิอาจารย์สายกรรมฐานทางแถบอีสาน ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้าและสามารถที่จะทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งท่านยังเป็นพระผู้ที่มีแต่ความเมตตาและเป็นผู้ให้จึงมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและศาสนิกชนทั้งหลายตั้งพากันมารวมทั้งดาราดังๆ ก็เข้ามากราบไหว้สักการะเป็นจำนวนมากไม่เว้นในแต่ละวันแถมวัตถุมงคลของท่านที่ไม่ว่าจะออกกี่รุ่นรุ่นก็ตาม ก็มีคนหลั่งไหลไปเช่ามาสักการบูชาเป็นจำนวนมากอีกด้วย ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็ได้ออกมาเตือนภัย แก่บรรดาศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้เข้ามากราบไหว้สักการะท่านว่าปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพจะเกิดน้ำท่วมใหญ่โดยจะเริ่มท่วมตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตค เจ็ดสิบสาม เป็นต้นไป และก็มีผู้คนมากมายต่างพากันหลั่งไหลอพยพไปอยู่ที่เขาใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมาเป็นจำนวนมาก ส่วนที่ดินนั้นก็จะมีราคาแพงขึ้นถึงขนาดที่ว่าขายวันละล้านเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ